สวัสดีครับ วันนี้จะมาเฉลย 9 วิชาสามัญปี 63 นะครับ อ่ะมาดูตอนที่ 1 นะครับ ข้อละ 2 คะแนนนะครับ หวังว่าจะได้ยินเสียงชัดเจนนะครับ นี่เป็นครั้งแรกที่ทำการอัดบันทึกวิดีโอนะครับ โดยมีน้องข้าวหอมมาเป็นผู้ช่วยอ่ะเพื่อไม่การเสียเวลานะครับ โจทย์กำหนดฟังก์ชัน f(x) เท่ากับ x กำลัง3ลบ 3x บวก c เมื่อ c เป็นจำนวนจริง ถ้ากราฟเส้นตรงตัดกับอ๋อตรงนี้คือ keyword นะครับ นี่ตรงนี้คือ keyword แปลว่าอะไรครับ ตรงนี้แปลว่านะครับแปลว่าเมื่อนำ x เท่ากับ 2 แทนไปในไหนครับ แทนใน y เท่ากับ 6 ลบครูแทนไปเลยนะครับแทนด้วย 2 แปลว่าลบมาเลยได้ 4 แปลว่าเมื่อ x เท่ากับ 2 y จะเท่ากับ 4อ่ะคำถามนะครับ พอ y เท่ากับ 4 เขากำหนดว่าแล้ว x บวก 2 หารด้วย f(x) จะเหลือเศษเท่าไหร่อ่ะคำถามปุ๊บครูขอเปลี่ยนสีนะครับตรงนี้แปลว่าอะไรครับ ตรงสีฟ้านี่ ตรงสีฟ้าแปลว่า เมื่อแทน x บวก2นี่จริงๆแล้ว x บวก2มันเท่ากับ 0 แสดงว่า x มันเท่ากับลบ2นะครับ ก็เอา x ลบ2แทนเข้าไปใน x กำลัง3ลบ 3x บวก c นะครับแต่พอเราแทนเสร็จปุ๊บ เราจะยังหาค่า c ไม่ได้ใช่ไหมครับ แปลว่าเราต้องหา c ก่อนนะครับ เราต้องหา c งั้นเราหา c จากอะไรครับ นี่ไง จาก x เท่ากับ 2 นะครับจากนะ f 2นะครับ เท่ากับ 4 ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเราก็แทนค่าไปเลยครับ2ยกกำลัง3ลบ3คูณ2บวก c นะครับฝั่งนี้ได้8ลบ6บวก c เท่ากับ4ชัวชัวฝั่งนี้เหลือ 2 ย้ายมาลบกันนะครับ ได้ 2 เท่ากับ c พอเราได้ c แปลว่าเราเอา c ตัวนี้นะครับ เข้าไปแทนนะครับ เข้ามาแทนในนี้ เพราะฉะนั้นเราได้ f(x) เท่ากับ x กำลัง3ลบ 3x บวก 2 เพราะฉะนั้นอยากรู้เราอยากรู้ f ลบ 2ใช่ไหมครับแทนเลยครับ ลบ2ยกกำลัง3เอาไปเลยพร้อมกันเลยกลายเป็นลบ8ลบ2คูณลบ3ได้6บวก2นะครับเพราะฉะนั้นหาคำตอบครับได้เป็นไง ได้0ตอบข้อ1นะครับง่ายไหมครับ นะครับ ฝากติดตามคลิปด้วยนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ